มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญเช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น ชื่อเหมือนกันหมดเลยก็คือชื่อ Krunan Channel นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่อเดียวกันหมดแล้วนะครับ ทั้ง ห้า ช่องทางตามโลโก้นี้นะครับนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ช่องทาง โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องดีกว่านะครับ ทักษะการฟัง listen เขาบอกว่าให้ listen and tick คือให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้ทำเครื่องหมายนะครับคำว่า tick ในที่นี้คือทำเครื่องหมาย tick ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า what is Richard's new program called? แปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ แปลว่าโปรแกรมใหม่ของริชาร์ดคำว่าโปรแกรมก็คือโปรแกรมที่จะออกถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์นะครับ โปรแกรมหรือรายการนะครับนะ รายการใหม่ของริชาร์ด is called นะครับ call ตัวนี้เป็นกริยาช่องสามนะครับทำไมคุณครูถึงบอกว่าเป็นกริยาช่องสามเพราะคำกริยาเติม ed นั้นเป็นได้ทั้งช่องสองและช่องสามแต่ว่าประโยคนี้เป็นช่องสามฟันธงลงไปเพราะมันเป็นโครงสร้างของ passive voice ครับ passive voice ก็คือประธานบวก verb to be บวก verb ช่องสามนะครับ นี่ is เป็น verb to be call ก็ต้องเป็น verb ช่องสามนะครับ เพราะ verb to be คู่กับ verb ช่องสองนั้นไม่มีนะครับนะในกฎไวยากรณ์และประโยคแบบนี้เรียกว่า passive voice ครับผมดังนั้นก็เลยแปลตามหลักไวยากรณ์แปลว่า รายการใหม่ของริชาร์ดที่จะออกถ่ายทอดทางทีวีนั้นถูกเรียกว่ารายการอะไร อันนี้คือแปลตามหลักไวยากรณ์นะครับ ต้องแปลว่าถูกเข้าไปหน้าคำกริยานั้นๆนะครับ คือถูกเรียก แต่เวลาแปลเป็นไทยก็แปลว่าโปรแกรมใหม่ของริชาร์ดเรียกว่าอะไรนะครับนะไม่ต้องไปใส่คำว่าถูกเรียก อันนี้คือแปลโดยให้ผู้ฟังสามารถฟังแล้วรู้เรื่อง ต้องมาฟังคลิปเสียงก่อนนะครับนะถึงจะตอบถูกนะครับว่าเป็นรายการอะไร แล้วก็คลิปเสียงวันนี้คุณครูไม่ได้แปลงนะครับนะให้เป็นตัวหนังสือ ดังนั้นนักเรียนลองมาฟังคลิปเสียงกันดูก่อนนะครับผมแปลงมาให้แล้วนะครับนะเอาเป็นว่าคุณครูไม่ได้ใส่คลิปเสียงเอาไว้ เดี๋ยวเรามา เรามาแปลกันเลยดีกว่าครับนะ ไม่ต้องฟังคลิปเสียงก็ได้ครับ เพราะว่าคุณครูลืมแนบคลิปเสียงเอาไว้ เรามาแปลกันเลยนะครับ เพราะว่าคุณครูได้แปลงคลิปเสียงมาเป็นตัวหนังสือให้แล้วนะครับ ในคลิปเสียงก็บอกว่าข้อที่หนึ่ง Hello this is What's On นี่คือรายการ What's On นะครับ What's On นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่า อ่า เกิดอะไรขึ้นที่นี่บ้างนะครับนะ ความหมายอย่างนั้นชื่อรายการนะครับ เขาก็เลยทักทายว่านี่คือรายการที่ชื่อว่า What's On นะครับ ทางทีวี Where uh, where we talk about new T V program พวกเรานะครับ พูดเกี่ยวกับผังรายการทีวีแบบใหม่นะครับนะ Today วันนี้ I'm talking to Richard Green ฉันจะพูดหรือว่าจะสัมภาษณ์ คุยกับคุณริชาร์ดกรีนนะครับ Whose new T V program ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับนะ Whose ในที่นี้แปลว่าเป็นเจ้าของ โปรแกรมทางทีวีนะครับ รายการใหม่ is going to start soon is going to start นะครับ is going to แปลว่าจะนะครับ ซึ่งจะออกอากาศหรือว่าจะเริ่มออกอากาศในไม่ช้านี้นะครับ soon ก็เลยทักทายคุณริชาร์ดบอก hello คุณริชาร์ด hello ริชาร์ดก็ทักกลับมาว่า hello Your last program was King of Jungle Your last program ก็คือรายการล่าสุดนะครับนะที่คุณมาเป็นโปรดิวเซอร์นั้นชื่อรายการว่า King of Jungle นะ and it was very good แล้วก็เป็นรายการที่ดีมากๆนะครับ มีผู้ชมติดตามมากมาย What's the name of your new program แล้วรายการใหม่นะครับนะของคุณชื่อว่ารายการอะไร ริชาร์ดก็เลยบอกว่า it's called Zoo Animals นะครับ ชื่อว่ารายการ Zoo Animals ก็คือสัตว์ในสวนสัตว์นั่นเอง It is going to start next week ซึ่งจะเริ่มออกอากาศในอาทิตย์หน้านะครับ ดังนั้นเมื่อแปลข้อที่หนึ่งเสร็จนะครับนะ ก็มาตอบว่า รายการใหม่นะครับนะของริชาร์ดชื่อว่ารายการอะไร รายการอะไรครับนักเรียนที่แปลไปเมื่อกี้ Zoo Animals นะครับนะ รายการที่ผ่านมานั้นชื่อว่า King of the Jungle นะครับ ส่วน What's On นะครับ เป็นเจ้าของรายการเป็นผู้สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ริชาร์ดนะครับ อันนี้ก็ถามว่าโปรแกรมใหม่ของริชาร์ดนะครับ ตอบ Zoo Jungle ตอบติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปตรงนี้นะครับ แต่คุณครูไม่ติ๊กให้เพราะนี่คือสไตล์การสอนของคุณครูนะครับ อยากให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับนะ ไปต่อข้อที่สองครับก็ถามว่า What animals is Richard going to talk about next week? Next week นะครับ next next week นะครับเป็นรายรายการอาทิตย์หน้านะครับ จะเริ่มออกรายการ Zoo Animal นะครับริชาร์ดจะพูดกับเกี่ยวกับสัตว์อะไรเป็นลำดับแรกนะครับนะเพราะในสวนสัตว์นั้นมีสัตว์หลายร้อยหลายพันชนิดนะครับ เราก็มาแปลคลิปเสียงกันก่อน ข้อที่สอง Number two นะครับคือข้อที่สอง Now King of the Jungle was all about jungle monkeys. ตอนนี้นะครับที่เราออกรายการอยู่ชื่อรายการว่า King of the Jungle นะครับก็คือราชาแห่งป่านะครับนะ was all about ซึ่งเกี่ยวกับทั้งหมดนะครับนะรายการนี้จะออกเกี่ยวกับ Jungle Monkeys นะครับก็คือลิงที่อยู่ในป่า Yes ใช่เลย We made that program after making a film about เราได้ออกรายการนี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราได้ออกรายการเกี่ยวกับ crocodiles นะครับจระเข้ I remember it well นะครับ ฉันจำได้ดี But zoo but zoo animal is not going to be about one animal. ดังนั้นรายอาทิตย์หน้านะครับที่เราจะออกรายการมาใหม่ รายการ Zoo Animals นั้น ในเมื่อชื่อว่าสัตว์ในสวนสัตว์มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์ชนิดเดียวเท่านั้นนะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับสัตว์แค่เพียงชนิดเดียว It is not going about to be it is not going to be about นะครับ one animal. It is going to tell us about all different animals in zoos นั่นก็คือมันจะเป็นการเล่าเรื่องให้พวกเราได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในสวนสัตว์มากมายนะครับนะ different หรือต่างๆ The first program โปรแกรมก็คือผังรายการทีวีนะครับรายการแรกนะครับที่จะออกคือ episode แรกนะครับ starts จะเริ่มนะครับ next week อาทิตย์หน้านั้น it is about a camel จะเกี่ยวกับอูฐนะครับนะจะออกรายการสารคดีเกี่ยวกับอูฐ The program after that is about bears แล้วหลังจากนั้นก็จะต่อด้วยเรื่องของหมี ดังนั้นมาตอบคำถามข้อที่สองนะครับริชาร์ดจะพูดเกี่ยวกับสัตว์อะไรอาทิตย์หน้านะครับนะ ก็ตอบภาพแรกนะครับนะ camel นะครับ อูฐติ๊กเครื่องหมายลงไปที่อูฐเลย ต่อไปข้อที่สามนะครับก็ถามว่า What job did Richard do eight years ago? ริชาร์ดได้ทำงานหรือได้ทำอาชีพอะไรมาเมื่อ แปด ปีที่แล้วครับ ก็มาอ่านคลิปเสียงที่ สาม ที่คุณครูได้แปลงคลิปเสียงมาเป็นตัวหนังสือให้แล้วนะครับ Number three นะครับ ข้อที่สามนะ Richard ตอนนี้ Richard you are very famous for your T V program คุณนะครับนะ รายการของคุณที่มาออกทีวีนะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก very famous famous but แต่ว่า you weren't always on television weren't you? แต่ปกติแล้วคุณนั้นไม่ได้ออกทีวีนะครับนะ เพราะว่าคุณเป็นผู้เป็นโปรดิวเซอร์อยู่เบื้องหลังนะครับนะทำรายการแต่ you weren't always on television คุณก็ไม่ค่อยปรากฏออกทางทีวีบ่อย weren't you นะอ่า were you เป็น question tag นะครับนะ นักเรียนเรียนอยู่ป .ห้า ฟังไว้ก่อนนะครับนะว่า question tag คืออะไรแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปศึกษาในช่องของครูนะครับ หรือในช่องไหนๆก็ได้นะครับนะว่า question tag คืออะไรริชาร์ดก็เลยตอบว่า no คำว่า no ในที่นี้หมายถึงภาษาอังกฤษถ้าถามประโยคปฏิเสธ ให้ตอบว่า no นะครับ นั่นก็คือไม่นะครับ แต่ถ้าภาษาไทยนะครับนะ ไม่แปลว่าใช่ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น วันนี้เด็กหญิง A ไม่มาโรงเรียนใช่หรือไม่ เด็กก็จะตอบว่า yes นั่นคือภาษาไทย แต่ถ้าภาษาอังกฤษนะครับนะครับพอเขาถามว่า today นะครับเด็กหญิง A นะครับ doesn't come to school นะครับนะ ไม่ได้มาโรงเรียน นักเรียนต้องตอบว่า no นะครับนะ แปลว่าไม่ได้มา อย่าตอบ yes นะครับนี่ภาษาอังกฤษไม่เหมือนกับภาษาไทยนะครับนะ โอเค นี่ก็เช่นกันนะครับพอเขาบอกว่าริชาร์ดคุณไม่ค่อยได้ปรากฏหน้าทีวีเท่าไหร่นะ คุณอยู่เบื้องหลังริชาร์ดก็ต้องตอบว่า no นะครับ คือไม่ได้ปรากฏจริงๆ I started doing T V program only three years ago. จริงๆแล้วนะครับ ฉันได้เริ่มต้นทำรายการทางทีวีนะครับนะเป็นเวลาเพียง สาม ปีผ่านมาแล้วนะครับ เพียง สาม ปีเท่านั้นเองไม่นานเท่าไหร่หรอก What did you do before that? แล้วผู้สัมภาษณ์นะครับก็ถามต่อว่าอ้าวแล้วถ้างั้นก่อนหน้านี้คุณทำอะไรริชาร์ดก็เลยตอบว่า I was a businessman for five years นะครับ ผมเป็นนักธุรกิจมาก่อนหน้านี้นะครับ เป็นเวลา ห้า ปีไอ้ผู้สัมภาษณ์ก็ถามต่ออีกว่า What did you do before you were a businessman? แล้วก่อนที่คุณจะมาเป็นนักธุรกิจล่ะ คุณเคยทำอะไรมาก่อน คุณครูแปลเร็วเลยนะครับนะตรงนี้นะไม่ได้แปลให้ละเอียด เพราะว่ามันเป็นคลิปเสียงนะครับนะ อยากจะเน้นหนังสือมากกว่า I taught science in a school อ่า I taught science สวัสดีครับ science ฉันเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์นะครับนะในโรงเรียนแห่งหนึ่ง I was a teacher eight years ago ซึ่งฉันเคยเป็นคุณครูนะครับ เมื่อ แปด ปีที่ผ่านมาแล้ว ดังนั้นข้อที่ สาม นี้นะครับ พอเขาถามว่า What job did Richard do eight years ago? เมื่อ แปด ปีที่แล้วริชาร์ดเคยทำอาชีพอะไร ดังนั้นคำตอบก็คือคุณครูนักเรียนดูการแต่งตัวนะครับนะรูปไหนเป็นคุณครูครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการตัดสินรูปภาพด้วยนะครับนะ คนที่หิ้วกระเป๋าอย่างนี้นะครับ ใส่สูทนะครับ เขาจะเรียกว่า businessman นะลูกนะ เป็นนักธุรกิจ คนที่ถือแฟ้มนะครับ ใส่เอกสารนะครับ แต่งตัวแบบนี้นี่แหละครับคุณครู แต่คนที่ถือสคริปต์รายการแล้วก็ถือไมโครโฟนนะครับ อย่างนี้ถือว่าอ่าเป็นจัดรายการทีวีนะครับนะ โอเค ตอบข้อสองนะครับ พอมาข้อที่สี่ครับก็ถาม What time is Richard's new program on? แล้วรายการอ่า Zoo Animals ที่จะออกอากาศอาทิตย์หน้าเนี่ย จะออกอากาศเวลาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเรามาแปลคลิปเสียงที่ สี่ กันต่อครับ ข้อที่ สี่ number four now my last question ตอนนี้เป็นคำถามสุดท้ายของฉันแล้วนะครับ ผู้สัมภาษณ์ถามริชาร์ด ริชาร์ด when can we see your new program on T V? แล้วรายการใหม่ของคุณจะออกนะครับ ฉายหรือจะ on T V หรือจะไลฟ์สดแต่จะจะออกอืมเดี๋ยวนะ จะออกฉายทางทีวีเมื่อไหร่เอ๊ภาษาไทยเขาใช้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ว่าจะออกฉายหรือจะออกทางทีวีให้เห็นกันเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับนะความหมาย What time is it showing on T V? แล้วเวลาล่ะออกเมื่อไหร่แล้วก็เวลาเมื่อไหร่ด้วย It is going to be shown on Friday evening. ริชาร์ดก็เลยตอบว่าจะแสดงนะครับนะเป็น passive voice อีกแล้วนะครับ be shown จะถูกนำมาถ่ายทอดหรือถูกนำมาโชว์ในตอนเย็นของทุกๆวันศุกร์นะครับนะ evening Friday evenings นะครับ ทุกๆเย็นวันศุกร์เป็นรายการ Circus Story นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแสดงละครสัตว์ is at ซึ่งเวลาประมาณห้าโมงถึงหกโมง After the Circus Story นะครับ หลังจากที่จะจบเรื่องราวนะครับ เกี่ยวกับละครสัตว์ก็จะเป็นรายการของฉันเลย ที่ชื่อว่ารายการ Zoo Animals นะครับ Zoo Animals start at twenty-five past six ก็คือหลังจากหกโมงผ่านมาแล้ว ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็จะถึงรายการ Zoo Animals ผู้สัมภาษณ์ก็เลยบอกว่าขอบคุณมาก Richard thank you Richard for answering my question ที่ได้ตอบคำถามของฉันทั้งหมด I'm sure a lot of children are going to enjoy Zoo Animals และฉันก็มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเด็กๆนั้นจะต้องชอบนะครับรายการ Zoo Animal แน่นอนเลย It's a quarter to six และตอนนี้เวลาก็อีก สิบห้า นาทีจะหกโมงแล้วนะครับ Now and it's time for us to go แล้วก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปแล้วนะ Thank you for watching or uh, watching uh, What is on นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูรายการ What is on อยู่ Have a good evening โชคดีนะครับ สวัสดีตอนเย็น แล้วก็จบ ดังนั้นคำตอบของข้อที่ สี่ ก็คือ รายการใหม่นะครับ รายการ Zoo Animal ของริชาร์ดนั้นจะออกถ่ายทอดทางทีวีเวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ครับนักเรียน เวลาหกโมงยี่สิบห้านาทีนะครับนะก็คือนี่นะครับ six past twenty-five นะครับ twenty-five past six นะครับนะหกโมงยี่สิบห้านาที ตอบข้อนี้นะครับติดเครื่องหมายถูกลงไป นี่คือคำแปลนะครับ เมื่อกี้คุณครูยังไม่ได้เห็นคำแปลนี่นะครับคำแปลสำหรับข้อที่สี่ อันดับที่สี่หรือข้อที่สี่นะครับนะ จบนะครับหน้าที่สี่สิบหกไป
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ